หุ้นที่ปันผล เก้าเปอร์เซ็นต์ สูงที่สุดใน เซ็ต ห้าสิบ จะเป็นหุ้นตัวไหน เรามาดูกันครับกำลังพูดถึงตัวปตทสผหรือว่า พี ที ที อี พี นะครับ ราคาของ พี ที ที อี พี ตอนนี้ต้องบอกว่าลงมาจนอยู่ที่แนวรับสำคัญแล้วนะครับ นั่นคือบริเวณ หนึ่งร้อยห้าบาท หนึ่งศูนย์ห้า ตรงนี้ทำไมถึงสำคัญนะครับ เพราะว่าตอนที่ปตทสผเนี่ยลงมา หนึ่งร้อยห้า รอบที่แล้วเนี่ยมันเกิดการ rebound มีแรงซื้อขึ้นมาแล้วก็ขึ้นไปทำจุดสูงสุดประมาณสัก หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า เพราะฉะนั้นตอนนี้ลงมาถึงบริเวณ หนึ่งร้อยห้า บาทอีกครั้งเนี่ยตรงนี้สำคัญแบบสุดๆเลยนะครับ เพราะถ้าไม่หลุดตรงนี้อาจจะกลายเป็นจุด bottom หรือจุดก้นแล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จะ rebound กลับขึ้นไปเลยนะครับ โดยที่แนวต้านเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท หนึ่งร้อยสิบสอง บาทประมาณนี้ ถ้าเกิดผ่าน สอง แนวต้านนี้ได้อาจจะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อไป แต่ถ้าเกิดว่าหลุด หนึ่งร้อยห้า ลงมาก็อาจจะบอกว่าไม่ค่อยดีนะครับ มีโอกาสที่จะลงต่อแนวรับต่อไปอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท โดยที่ high รอบล่าสุดของปตทสผเคยขึ้นไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดถ้าเราไปดูตัวผลประกอบการของปตทสผหรือว่า พี ที ที อี พี เนี่ยต้องบอกว่าไปดูที่บรรทัดกำไรเนี่ยกำไรของตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันสุดๆไปเลยนะ เพราะว่าดูโดยเฉลี่ยช่วงหลังที่ผ่านมาเนี่ยกำไรต่อปีเนี่ยทะลุ เจ็ดหมื่น ล้าน เจ็ดหมื่น ล้านต่อปีนะครับ เจ็ดหมื่น ล้านคือมันเยอะมากนะครับ มีเพียงแค่บริษัทเดียวตัวเดียวที่กำไรต่อปีโดยเฉลี่ยเนี่ยสูงกว่าปตทสผก็คือตัว พี ที ที หรือปตทตัวแม่ที่กำไรประมาณ หนึ่งแสนล้านบาทต่อปีบวกลบนะครับ แต่ตัวเนี้ยกำไรประมาณสัก เจ็ดหมื่น ล้านนะครับ เจ็ดหมื่น ล้านเลย โดยที่ปีนี้นะครับ ปีนี้ นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่ากำไรจะประมาณสัก หกหมื่นหนึ่งพัน ล้านก็อาจจะ drop ลงนะครับ แต่ก็ต้องเข้าใจว่าบริษัทนี้เนี่ยมันเป็น pure commodity คือสำรวจและขุดเจาะน้ำมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยมันจะมีผลต่อผลประกอบการโดยตรง เพราะฉะนั้นผลประกอบการบางทีมันจะมีความผันผวนได้ตามราคาน้ำมัน ราคาน้ำมันเยอะ ราคาน้ำมันสูงเนี่ยผลประกอบการก็จะดี ถ้าว่าปีไหนนะครับราคาน้ำมันต่ำหรือว่าตกต่ำลงมาเนี่ยผลประกอบการมันก็อาจจะมีโอกาสที่จะ drop ลงมาได้นะครับ ไปดูตัว อาร์ โอ อี นะครับกำไรเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้น หรือกำไรเมื่อเทียบกับเงินลงทุน คือดูโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับมันสูงกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับแน่นอนมีขึ้นมีลงเพราะเป็นหุ้นนะครับโภคภัณฑ์หรือ commodity แต่ล่าสุดเนี่ยเอ่อ อาร์ โอ อี ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายความว่ากำไรเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นถูกไหมครับนั่นคือถ้าเราเอาเงินไปลง หนึ่งร้อย บาทในตัวปตทสผปีนึงผ่านไปกำไรประมาณ สิบสอง บาทก็ใช้ได้อยู่นะครับตัวอัตรากำไรสุทธิหรือ margin เนี่ยนะครับก็โอ้โหต้องถือว่ามันสูงนะถ้าดูโดยเฉลี่ยเนี่ยอาจจะประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บวกลบปัจจุบันอยู่ที่ สิบเก้าจุดห้า นั่นหมายความว่ากำไรเทียบยอดขายใช่ไหมยอดขาย หนึ่งร้อย บาทเนี่ยปตทสผกำไรประมาณสัก สิบเก้าจุดห้า ซึ่งถือว่าสูงนะครับในตัว พี อี นะครับก็ต่ำกว่า เจ็ด เท่าไม่ได้แพง พี บี วี ศูนย์จุดแปด เท่าก็ต่ำกว่า หนึ่ง แล้วตัวไฮไลท์นะครับที่เป็นอะไรที่เราพูดถึงกันก็คือ dividend เงินปันผล เก้าจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ราคาเหมาะสมต่อไปเช็คมาล่าสุด หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทครับ